สวัสดีค่ะ
อืมน้องเมยเกลือไก่ใช่ไหมคะ ไปแล้วน้องเมยไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เอาติดใจซะแล้วเอาเอาน้องเมยน้องเมย สวัสดีครับพบกับช่องน้องเมย Channel เช่นเคยครับ มาชมกิจกรรมน้องเมยวันนี้เนาะ
สวัสดีค่ะ
อืมน้องเมยเกลือไก่ใช่ไหมคะ เกลือเลยค่ะ น้องเมยก็ไอยังไม่หาย การไข้ก็ หายไปแล้วล่ะแต่ว่ายังเหลืออาการไอ ไก่มาน้อยจังเลยน้องเมย น้องเมยเด็กเลี้ยงไก่ ไม่รู้จะ หากิจกรรมอะไรเอาอย่าเทสิคะโอ้ยมันเททำไมอ่ะน้องเมย ทำไมไม่หวานคะ
มันหวานไม่หมด
มันหวานไม่หมด อ๋อก็รีบๆหวานก็หมดสิ ช่างมันไม่เป็นไร อ่าน้องเมยจะไปทำอะไรทีนี้ มาเล่นกับวัวหน่อยเร็วๆมา ถ่ายคู่กับน้องวัวหน่อย เอาน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะนี่ยังไม่ได้ออกกล้องนานหลายวันแล้วเนี่ย
โอโมจิ
โอโมจิ เอาน้องโอโมจิแหมชื่อเหมือนภาษาญี่ปุ่นเลยเนาะ ชื่อเหมือนญี่ปุ่นเลย เอาเข้าไปทักทายหน่อยอืม
แม่มาแล้ว
เออนี่นี่แม่มันเหรอ โอ้นี่แม่โอโมจิเนาะ โอโมจิ
นั่นไงโอโมจิเล็กๆอีกที่หนึ่ง
พี่เมยคะ พี่เมยไปหาหญ้าเขียวๆสดๆมาให้พี่โอโมจิกินหน่อย โอโมจิกินข้าวสารไม่เป็นนะคะ โอโมจิกินเป็นแต่หญ้า เอา เอา โอ้ยเบื่อฟางแห้งแล้วน้องเมยกินไม่ได้หรอก ฟันยังไม่แข็งแรงเพิ่งเกิดมาได้ เดือนเดียวเอง ว่าไง เอาให้แม่กิน ว้าวน้องมวยว้าย หิวว่าหิวหญ้าจังเลยหญ้าเขียวๆสดๆไม่มีเหรอคะ พี่ว่าเบื่อฟางแห้งแล้ว โอ้ยแก้มน้องเมยนี่หอมจังเลยนี่น้องเมยทาแป้งอะไรนี่ ผมมาทาให้พี่วัวหน่อย ไปแล้วน้องเมยไปอีกแล้วไปอีกแล้ว อะไร มาให้โอโมจิหอมอีกหน่อย อ่ะเอาให้โอโมจิหอมแก้มหน่อยเอาเอาเอา เอาเอา เอาติดใจซะแล้วโอโมจิติดใจ เอาเอา เอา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 น้องเมยน้องเมย เอา เอาวิ่งเร็ววิ่งเร็ว โอ้ยเนาะ โอโมจิเอ้ยติดใจหอมแก้มน้องเมยเนาะ น้องเมยกูวิ่งหนีอย่างเดียวเลย ทำไมคะ กลัวโอโมจิเหรอ โอ้ย พี่เมยก็ได้ ให้หอมแก้มหน่อยก็ไม่ได้ ติดใจหอมแป้งน้องเมยน่ะ ไปเอามาทาให้หน่อย โอโมจิก็อยากจะทาแป้งเหมือนกันนี่ เอาอะไรอะไรอะไรทำอะไร เอาจะเอาน้ำไปสาดเลย น้องเมยจะมาเล่นสงกรานต์กับพี่โอโมจิเหรอคะ มันยังไม่ถึงเดือนเมษาเลยนะคะ ยังไม่ถึงหน้าสงกรานต์เลย น้องเมยโกรธโอโมจิ โอโมจิวิ่งไล่หอม อ๋อน้องเมยมาเล่นกับโอโมจิหน่อย โอโมจิเหงาจังเลยนี่น้องเมยวิ่งหนีทำไมอ้าว เออน้องเมยอยู่ข้างในนั่นแหละโอโมจิทำอะไรไม่ได้หรอก เดินน้องเมยเดินไปตรงนั้นแล้วก็ไปลูบหัวโอโมจิ มีตะข่ายอยู่ไม่ไม่เป็นไรหรอก <laughs> กล้าไหม โอ้ยโอโมจิหยอกเล่นเฉยๆน้องเมยทำไม ไม่ต้องกลัวหรอกเนาะ โอโมจิก็ผอมเสียเหลือเกิน ไม่มีหญ้าเขียวๆสดๆกินเลยฤดูแล้งเนาะ
ฮ่าฮ่าแด่
น้องน้องเมยไม่ได้ปลูกหญ้าเนาะไม่มีน้ำรด ไม่มีน้ำรด หญ้าเขียวๆให้โอโมจิกินเลย เอาแล้วน้องเมยตัวนี้ชื่ออะไรนี่เกิดใหม่นี่ น้องตัวนี้ชื่ออะไรนี่คะนี่ นี่มามีชื่อหรือยังนี่ชื่ออะไรนี่
โอ
อะเอา โอโมจิอะไรยังมีสองตัวตัวนั้นโอโมจิตัวนี้อะไรนี่ หรือตัวนี้โอโมจิ
อันนี้โอจิ
เอ่ออันนี้โอโมจิแล้วอันนั้นชื่ออะไรนั่น
โอจิ
เอา ไม่ใช่ คนละชื่อนะ น้องเมยจำไม่ได้นะตัวนั้นนะ ตัวนั้นไม่ใช่โอโมจิ นี่ตัวนี้นี่โอโมจินี่ ตัวที่นอนอยู่กับแม่นี่ อ่าหิวยาแล้วนี่ ไหนไหนเอาอะไร ทำยังไงทำยังไง เอา โอ้ยมาหยอกล้อยังไงหาหญ้ามาให้กินเดี๋ยวนี้ เอาถ้วยอะไรมาน่ะตักหำมาด้วยสิ หิวเสียเหลือเกิน เออไก่ไม่มีน้ำกินนะน้องเมยน่ะมีไหม เออมีอยู่เนาะ เออน้องเมยเทน้ำให้ไก่หน่อยนี่มันนิดเดียวเอง เอา <laughs> เอาน้ำในถังในคู่ถังนี่ค่ะ เทให้ นั่นเทใส่อ่างนะ เทใส่ภาชนะนะเออนั่นแหละเออ ยกไม่ได้ก็เอาขวด เอาขวดไอ้นั่นเอาเนาะกรอกเอา อืม อืม <coughs> อ่าใครมาน่ะน้องเมยใครมาโน่นอยู่ถนนน่ะ โน่นอยู่ถนนน่ะใครมา เอาไปทักทายยายแมวหน่อย ถามถามยายแมวหน่อยเหนื่อยไหม <laughs> ถามยายแมวหน่อยเหนื่อยไหม อ่ะน้องเมย ฝากกดไลค์หน่อยฝาก
ฝากกดไลค์
อืม กดอะไรอีก
กดแชร์
กดอะไรอีก
กดติดตาม
กดให้ใคร
ให้น้องไว้ด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ
อ่า